Na festa do fim de semana. Vai me parar.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน อาร์ โอ วี เช่นเคยนะครับผม ก็คือต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยเนาะที่ เราเล่น อาร์ โอ วี อี พี แล้ว มันนี่เนี่ย แล้ว มันชนะขาดเลย ชนะขาดไม่ใช่หมายความว่าไงนะเป็น เอ็ม วี พี ตั้งสามรอบเนี่ย ผมไม่อยากจะโม้เลยครับว่าผมเก่งอะเฮ้อ ไม่แน่ทุกคนครั้งนี้ผมอาจจะไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี ข้างหน้าก็ได้ ครั้งนี้ผมอาจจะได้ครั้งนี้แหละก็ปล่อยให้คนอื่นเป็น เอ็ม วี พี ตอนเนี้ยคือผม reset อารมณ์แล้วผม reset อารมณ์ให้กลับมายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมแล้ว ไม่มีการแบบ อะไรอ่ะ ไม่มีการแบบแบบโกรธคนอื่นแบบเมื่อวานอีกแล้วนะ เออมา เพื่อไม่เป็นการรอช้าไปเข้าเกมกันเลย มาฮะ รอแป๊บนึงนะ
ดาบในมือพร้อมกับแสงสว่างในใจ
มา ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมฮะท่านผู้ชมเราจะ <laughs> การใช้ตัวอื่นบ้างนะ วันนี้น่าเป็นตัวที่ผมถนัดสุดละ รอแป๊บนึงนะฮะ ไป เพื่อนเพื่อนผมเคยบอกนะว่าตัวที่ผมใช้เนี่ยตัวที่ผมใช้เนี่ยไอไอไอตัวที่ผมวงกลมเนี่ย มันจะเรียกว่าผมผมเออนั่นแหละไอตัวที่ผมวงกลมไว้อะเออ ผมอะเป็นผมอะใช้ตัวนี้อะแรกๆเลย แล้วทีเนี้ย ผมไอ้นี่เพื่อนบอกว่าไอตัวนี้มันกาก แต่อยากให้เพื่อนปรับมุมมองใหม่อย่างนี้ให้เพื่อนปรับมุมมองใหม่หน่อยนะครับผม ไปเพื่อน
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
คือเราต้องจับคือเราต้อง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คือเราต้องเป็นจับตัวเป็นกลุ่มกันเอาไว้นะฮะเราต้องรวมกลุ่มกันเอาไว้เวลาสู้เนี่ยเราจะแบบลุมได้นะฮะแต่ผมคิดว่า
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
ครับอ่ะฮะแล้วก็แบบเหมือนสองคนนั้นโอ้โห นั่นมาละมาละ
หลีกทางไปซะ
นี่แน่
An enemy has been defeated.
นี่เรียบร้อย
ของเรา
นี่นะฮะมา
An enemy has been defeated.
มาเราจัดการไอ้ลูกกระจอกหมดละ นี่เหมือนเราคิดว่าเราจะมันมีคนจะเป็นคนไปที่กลางแมปนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไปที่กลางแมปด้วยนะทุกคน
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
นั่น มันมันมามันมา โอ้ผมคิดว่าผมต้องอยู่ตรงนี้ก่อนวะมันไอ้นี่มันมันเยอะมากเลย มา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้แน่จริงก็ออกมาสู้ดิ มา เรียบร้อย โอเคคือตอนนี้คือเราต้องไอ้นี่เนาะเราต้อง รีบตีโอ้โห มา มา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 เลยมาเลย มากี่ตัวก็ยอมมามามา อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยคนมันมาเต็มมันมาเต็ม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องหาลูกมะนาวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีแถวเนี้ยมาดิ ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกมะนาวก่อนหาลูกมะนาวก่อนเอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มเอ้ยเออดีมาก ดีมากเออ
Your team has destroyed a tower.
เอาละเอาละ เอาละทำอะไรจะลอบฆ่าหรือไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตาย โอ้ทุกคนจะตายจะตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นบอกให้ใจเย็น มาดิ
Defeated.
โอ้ยโอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมจะตายผมจะตายเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตายทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ใจเย็นไอ้หนุ่มเอ้ยใจเย็น
An enemy has
มาดิ
defeated.
มา เรียบร้อย โอ้ยคนเล่น
Double kill.
เฮ้ย ฆ่าได้แค่เก้าคนเอง ขอละให้มีใครไม่ให้ไม่ให้มาคิวบ้างดิ ใครละมา
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอ้ย เอ้ยเอ้ยไปไปมานี่เออเออดีมากดีมากดีมากไอ้หนุ่มเอ้ย โอ้หลีกทางเหรอไม่หลีกเว้ยเอ้ยไม่ใช่อ๋อมันนี่มันคือเสียงตัวละคร เรียบร้อยตายแล้วหนึ่ง เราฆ่าได้สิบสามแล้ว เรียบร้อยฮะ อุ้ยอุ้ยมันมีตัวธนูมาธนูเหรอธนูธนูจะสู้กับดาบเหรอฮะ เออแต่เขาบอกว่าห้ามมาเออช่างมันเถอะ เดี๋ยว เรียบร้อย เออเร็ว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 รีบตีเลยรีบตีเลย เร็ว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  เรียบร้อยแตก เรียบร้อยแตก ยี่สิบไปมามา หนึ่งต่อหนึ่ง เออ
วินาทีประวัติศาสตร์
โอเคโอเคโอเค มาแล้ววินาทีทอง เอ้ย โอ้ยมาเลเวลสิบหกแล้วเว้ย วู้ ดูสิเราจะได้เป็น เอ็ม วี พี หรือเปล่า แต่จริงๆอยากแบ่งปัน อยากแบ่งปันแบบ เอ็ม วี พี ให้กับคนอื่นนะทุกคนนะก็ไม่อยากให้ ตัวเองเก็บไว้คนเดียว อ้าวออกสิพี่
พร้อมกับแสงสว่างในใจ
เอ้า เอ้าเดี๋ยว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 เอ้าเป็น เอ็ม วี พี เฉย
เป็นเกียรติที่ได้สู้เพื่อประชาชน
เราเกือบมีวินาทีเสียงเป็นเสียงตายมาแล้วฮะทุกคน แม่ King of ฮะ มาผมฆ่าได้หนึ่งอ่าฮะ อืม ถ้าคนในทีมฟ้าเนี่ยดูคลิปนี้อยู่นะฮะถ้า ทีมทุกคนเนี่ยที่อยู่ด้านด้านซ้ายฮะทีมฟ้าเนี่ยถ้าทุกถ้าถ้า ทุกคนทั้งแบบสี่คนเนี่ย ดูคลิปนี้อยู่ นะฮะทีมฟ้านะก็อยากจะบอกว่าทุกคนเก่งมากเลยฮะ เออแม้จะฆ่าไม่ได้สักคนหรือว่าได้ฆ่าได้แค่คนเดียวก็อยากบอกว่าเก่งมากเลยนะฮะ ไปเล่นอีกครั้งหนึ่งไป ผมนี่เก่งที่สุดละ แต่ว่ามันก็ยังจะมีมีโปรนะทุกคนนะ
เป็นเกียรติที่ได้สู้เพื่อประชาชน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะผมอยู่ผมอยู่ทีแดงทีมแดงหรือทีมฟ้าวะเนี่ย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป ไปละ เอ้ยเราอยู่ทีมฟ้าเว้ยเอ้ย เออ ได้นะเพราะว่าทีมฟ้ามันน่าจะเก่งกาจที่สุดแล้วล่ะ ชื่อทุกคนเป็นชื่อภาษาอังกฤษหมดเลยนะยกเว้นทีมแดงทีมแดงมีชื่อภาษาอังกฤษมีชื่อภาษาไทยอยู่สองคน เออยันวางเลยไป เราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเข้าไว้
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
มาฮะ เราตาม สามคนนี้ไปฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ว่าแต่มันเดินช้ามากเลยนะเนี่ย
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
ถ้าเป็นถ้าเป็นไม่ได้นะครับผมฝากถึงผู้พัฒนานะก็ ให้ให้วิ่งเร็วให้ให้วิ่งขอให้วิ่งเร็วกี่ครั้งอีกสัก อีกสักนิดนึงนะครับผม
First blood. You have defeated an enemy.
เอ้า จัดการลูกกระจอกก่อน เรียบร้อย
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
หาแล้ว เหมือนว่าจะมีตรง ขอบเนาะที่มันนี่เนี่ย
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวจะไปช่วยโอ้ยว้าวเฮ้ยมันมีมาตรงเนี้ยมันมีมาตรงเนี้ยเฮ้ย โอ้ผมไม่รู้จะไปทางไหนเลย
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
โอ้นั่นแหละไปทางนี้แหละ มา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  แน่จริงก็ออกมาสิ
Ultimate.
ออกมาสิ
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย
Double kill.
มาได้แล้วสองตอนนี้รวมกันกลายเป็นสามแล้วนะ นี่ฮะมามามา นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มา มา
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โอ้มันมากันเต็มมากันเต็มมากันเต็ม
Onslaught.
เฮีย
Double kill.
เฮีย
Triple kill.
เรียบร้อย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 
Kill.
โอ้นั่นนั่นมาอีกตัวนึงแล้ว
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย ฮะ
Mega kill.
อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเร็วๆดิ skill เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตาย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 ว้าวไม่
Shut down.
อ่ะอ่ะโอ้ยต้อง โอ้ทุกคนผมตายผมตายเอ้ยกูโดนเกลียน จริงๆอยากใส่เสียงมากเลยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรฮะเอาใหม่เอาใหม่
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Onslaught.
เราแพ้อะเราแพ้ครั้งแรกเราก็เริ่มตามใหม่ฮะทุกคนอย่าไปเครียดกับมันถ้ามันก็เป็นแค่เกมโอ้โหแต่ผมแต่ผมก็น่าจะแหกปากไปเยอะเหมือนกันนะ
Double kill. Shut down.
จริงไม่ใช่หรอก มาทุกคนผมมาแล้วไม่ต้องห่วงอัศวินมาแล้ว เรียบร้อย
Enemy.
นานนานนานตรงเหนือมีอีกตรงเหนือมีอีก ไป
เราต้องเผชิญหน้า
ไป
เพื่อปกป้องแสงสว่าง
นี่เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
มาลูกกระจอกก็มาดิ โอ้ยมาเต็ม เฮ้ยเฮ้ย
Ultimate.
ครั้งนี้น่าจะมีแบบเออเออจะตายจะตายจะตาย โอ้โอ้จะตายทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมะนาวก็ไม่มีให้เก็บ โอ้ยโอ้ยโดนเกลียนโดนเกลียน
Onslaught. Triple kill.
เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาลูกมะนาวเก็บก่อนทุกคนมันมันนี่เนี่ยเออมันนี่เนี่ยมัน จะตายแล้วอะ มา
Your team has
เรียบร้อยเรียบ ร้อยเรียบร้อยเออ
จะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
ไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอนตามสมชื่อ เออ ออกไปซะ โอ้ยจะตายจะตายจะตายไม่ไม่ไม่
An enemy has been defeated. Shut down.
โอ้ย เดี๋ยวรอครับโอ้ย เรายิ่งตายยิ่งตายเยอะยิ่งโหลดนานนะ ใช่ตายน้อยมันโหลดไม่นานอ่ะ มาแล้วโอเค
An ally has been defeated.
ก้าวข้ามขีดจำกัด
โอ้ย ไปทางไหนเราต้องไปทางเหนือ โอ้ยโอ้ยยังไงมันก็ไปไม่ถึงหรอกโอ้ย เร็วๆดิวะ เฮ้ยเฮ้ยมียาหรือเปล่า
ไม่ยอมแพ้ใน
เรียบร้อย
Ally has been defeated.
บอกว่ามันจะเกิดตามเวลาไง เออ นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่
ชั่วร้ายจะต้องปราชัย
เรียบร้อย
Defeated an enemy.
โอเคเราต้องรีบตีป้อมฮะรีบรีบตีรีบตี รีบตีเลยรีบตี เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
You have been defeated.
เดี๋ยว โอ้ยตายสามรอบแล้วเนี่ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill.
โคตรหัวร้อนโอ้
An enemy has been defeated.
ย เอาละมาผมมีพลังแล้ว
Kill.
จะแข็งแกร่ง
อี พี ต่อไปมันไม่ต้องรีทรง reset อารมณ์แล้วมามาอย่างเงี้ยแหละ พร้อมอ่ะพร้อมพร้อมทุกเมื่อแล้ว พอสู่โหมดเอาจริงแล้ว นี่เอานี่มันช่วยแล้วนะ เอาไอ้ตีเสร็จซะก่อน เรียบร้อย
Victory.
อ่า กำลังสรุปผลสนามรบอ่ะฮะรอแป๊บหนึ่ง เอา มา
เพื่อประชาชน
เอามา เป็น เอ็ม วี พี อีกแล้ว
เป็นเกียรติที่ได้สู้เพื่อประชาชน
ครับเออ หนึ่งครั้งหนึ่ง ตายบ่อยมาก บ่อยบ่อยแล้วมั้งเนี่ย ตีป้อมไม่ได้สักป้อมโอ้โห
เป็นเกียรติที่ได้สู้เพื่อประชาชน
แต่ว่า ก็คิวนะคิวช่วยเพื่อนอยู่นะครับผม มาละ มาละมาละมาละโอ้โห โอ้โหตัวละครเดิมเลยเนี่ย ตัวละคร ตัวละครเดิมมาเจอตัวละครเดิม <laughs>
สาดกันมันยันวาง
มา <sighs> อยู่กันเป็นกลุ่ม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ไปฮะอยู่กันเป็นกลุ่ม แล้วทำไมไม่ชอบไปตรงนั้นตลอดเลยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เออ หนึ่ง
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วจะสองทุ่มแล้ว เร็วๆที่เพื่อนมาแล้วนะ โอ้ยเรียกถอยหลังอะไรอยู่นะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ปึ๊บเออ โอเคโอเคโอเคตอนนี้คือรีบตีป้อมตอนนี้คือรีบตีป้อม เรียบร้อยตีป้อม ตีป้อมได้หนึ่งป้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวมันมันจะมาตรงกลางแบบเฮ้ยเดี๋ยวมา เออ หลีกไปสิ หลีกไปหลีกไปดิ มาต่อไปต่อไปตีป้อมตีป้อมตีป้อม โอ้โหมันมาเรื่อยๆเลยอ่ะเออตีป้อมเร็วๆเพื่อนตีป้อมตีป้อมเฮ้ยมันมากันเต็มเลยมันมากันเต็มเลย โอ้
Shut down.
ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ หัวร้อนด้วยปะเนี่ยโอ้ย
ปรับตัว
ก็มือถือทิ้ง
และก้าวข้ามขีดจำกัด
ก็มือถือทิ้งดีไม่ได้โอ้ย เว้ยอะไรแจ้งเตือนอะไรไม่เอา โอ้ยคอเริ่มแหบแล้วโอ้ย ไม่ชนะไม่หยุดเล่นนะเอา
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
An ally has been defeated.
ไม่ยอม เพื่อนคือมันกูไม่ยอมแพ้แหละแต่ว่ามัน มึงดูดิโอ้ มาเต็มอ่ะ มันเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เอาเอาเอาไงเอาไง ลูกกระจอกเราเปิด เรานี่กันฮะเราไม่เอา
เราต้องเผชิญหน้าความมืด
มาละมาละมาละ
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
นี่ เรียบร้อยนี่
Enemy. Your team has destroyed a tower.
เอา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 ป้อมป้อม ป้อมก็ตีกูอีกเอา มา เรียบร้อยโอ้ยจะตายจะตาย
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ยจะตายจะ
An enemy has been defeated.
ตาย
Double kill.
จะตายโอ้ยมึงก็ลูกกระจอกมึงก็นอ มันมีลูกมะนาวให้เก็บบ้างไหมแถวนี้
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปเอาวิ่งวิ่งวิ่งไปเก็บลูกมะนาวก่อนโอ้ยตามหลังมาติดๆเลย เก็บเก็บเก็บโอ้ย มามาดิ เรียบร้อย โอ้ยจะได้เจ็ดคนเอง มาโอเคบุฟเฟ่บุฟเฟ่มาละ
Double kill. Onslaught.
บุฟเฟ่มาบุฟเฟ่มาแล้วบุฟเฟ่มาแล้ว
Kill.
โอ้ค่าได้เก้า เพื่อนขอเยอะๆหน่อยได้ไหมเนี่ย มาละมาละ อุ้ยมันล็อก skill ล็อก skill เรียบร้อย
Dominating. An enemy has been defeated.
เรียบร้อย ฆ่าได้สิบโอ้ยตาย โอ้ยมันมันเข้าป้อมก็ไม่ได้ โอเคโอเค อันนี้เข้าเข้าเลย โอ้ยมันจะโอ้โหป้อมมันล้อมอ่ะป้อมมันล้อมป้อมมันล้อม เรียบร้อยเรียบร้อยไปไปไป ไป เดี๋ยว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 จะยังไงเอ้ย เดี๋ยวขอถอยก่อนแป๊บนึงขอถอยถอยเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ไป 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 โอ้ร้อนหัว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 ร้อน เอาเออ เรียบร้อยโอ้ หัวร้อน <laughs> หัวร้อนมากเลยทุกคน มาดูดิครั้งนี้ใครจะได้เป็น เอ็ม วี พี มาละ อย่าบอกว่าผมนะ
เพื่อประชาชน
โอ้ยเป็นอีกแล้ว อุ้ยเป็นกี่รอบแล้ววะเนี่ย นับไม่ถ้วน <laughs>
สนามรบคือที่ที่ผู้แข็งแกร่งจะได้เฉิดฉาย
แม่ ผมนี่มันเก่งจริง โอเคไป เล่นอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ครั้งสุดท้ายละพอละ เหนื่อย แล้วก็ร้อนด้วย อัดอยู่บนที่นอนแล้วก็เปิดแค่พัดลมตัวเดียวเอง ไปเลย โอ้ย
สนามรบคือที่ที่ผู้แข็งแกร่งจะได้เฉิดฉาย
มา พี่ชายหัวร้อนโอ้ย มาแล้ว รอแป๊บนึงนะทุกคนนะมันก็โหลดนานเงี้ยแหละ
สาดกันมันยันวาง
<laughs> มันยันว่าง แบบเล่นมันจนแบบว่า
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
คือเล่นมันจนแบบว่าแบบโอ้โหยันยันสว่างเลยอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เขาน่าจะสื่อแบบนั้นนะทุกคน อะไรเนี่ย
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ต้องลดเป็นอะไรอ่ะ อ้ออ้อ
First blood.
โอ้
Double kill.
ชัยชนะจะต้องเป็นของเรา
โหมันค่า ค่า คิว คิวใน อาร์ โอ มีเอ้ยทุย อาร์ โอ มี คิวใน อาร์ โอ วี ก็เหมือนค่ามดนะทุกคน
นามแห่งแสง
An enemy has been defeated.
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะตอนตอนเมื่อกี้เนี่ยมาละมาละซุ่มเลยซุ่มซุ่ม
หลีกทางไปซะ
เอาดิมานี่ดิมานี่มานี่มานี่
Ultimate.
โอ้ยโอ้ยมันมาเต็มอ่ะ
Double kill.
อุ้ยเปลือง
Triple kill.
ผมฆ่าทั้งถ้าผมฆ่าทั้งหมดนี้ได้นี่น่าจะเทพเลยนะเนี่ย มานี
Your team has destroyed a tower.
่เออ
Mega kill.
นั่นก็แปลว่าผมเทพ
วินาทีประวัติศาสตร์
นั่นก็แปลว่าผมเทพแฮะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคมามาอีกแล้วมากันอีกแล้ว ไม่เว้นวันไม่เว้นวันกันเลยพี่น้องเอ๋ย
Double kill. Triple
เดี๋ยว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 
An enemy has been defeated.
ตาย มา
Quad kill.
โอ้ยฆ่าได้สิบเอ็ดคนแล้วฮะทุกคน มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย อันนี้ก็มาอันนี้ก็มา
Destroyed a tower. Your team
โอ้โอ้ยจะตายจะตาย
destroyed a tower.
โอ้ยทำไมมันมันชอบตายตอนนี้วะเนี่ย
Mega kill. Mega kill.
ใจเย็นใจเย็นโอ้ย เข้าไปเก็บลูกมะนาวโอ้ยเพื่อนไอ้แม่งแย่งกูเอง โอ้ยคนเกรียน
เอานี่ไป
Destroyed a tower.
เรียบร้อยโอ้
วินาทีประวัติศาสตร์
นี่ ยุ่งกับกู มามาต่อไปฮะตีป้อมเลยตีป้อม เรียบร้อย
Tower.
ตีป้อมแล้ว
Onslaught. Mega kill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 .
โอ้ยมึงแจ้งเตือนอะไรอีก มันอาจจะกดปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ โอเคโอเคตอนนี้เรารีบตีป้อม รีบตีป้อมเลยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันไม่ทันตั้งตัวมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเฮ้ย
Mega kill.
โอ้ยทุกคนมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะอะไรวะ ไป โอ้ยจบเหตุ
Kill.
วินาทีประวัติศาสตร์
Shut down.
รอแป๊บโอ้ยทำไมวันนี้มันตายบ่อยกว่า อี พี ที่แล้ววะเนี่ย เออแต่ผมก็ฆ่าได้ยี่สิบห้าคนเหรอวะ
เพื่อแสงสว่างและเราผู้คน
ครับ
An ally has been defeated. Bloodbath.
เออเบื่อแล้ววะ
การปกป้อง
เฮ้ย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 ผมเฮ้ยมันมันป้อมมันจะแตกแล้วเอ้ย
คือหน้าที่ของอัศวิน
Your team has destroyed a tower.
เราวิ่งไปตีป้อมเลยฮะ
An enemy has been defeated.
คือป้อมมัน จะแตกแล้ว มาแล้วป้อมจ๋า ตี ตี ได้ไหมเนี่ย
Team has destroyed a tower.
เรียบร้อยฮะป้อมแตก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ เอานี่ไป
Defeated an enemy. Double kill.
เรียบร้อย เรียบร้อยป้อมแตก โอ้ โอ้ยจะสามสิบนาทีแล้วโอ้ย ไป อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เอ้าเร็วๆดิพี่ เร็วๆยังอยู่ไหมเนี่ย
ผู้แข็งแกร่งจะได้เฉิดฉาย
ว่าแล้ว อ่าผมเป็น เอ็ม วี พี อีกแล้ว มา
เป็นเกียรติที่ได้สู้เพื่อประชาชน
มาพรุ่งนี้ก็ อีเวทแล้วใช่ไหม วันนี้ก็ เหนื่อย มากๆนะฮะ จะสามสิบนาทีแล้ว เราเอาแค่นี้พอ เออ ไป สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับเอ้ย เจอกันพรุ่งนี้ อีเวท อี พี เท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ได้